สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมแป๊กจากช่อง cosmictwo นะฮะ วันนี้เราก็มีกันที่สุวรรณภูมินะครับ และตอนนี้เราก็อยู่กับชาวแก๊งเราที่สถานีขนส่งเอกมัยนะฮะ แล้วตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางไปสุวรรณภูมิ เราจะใช้เส้นทางเส้นบางนาตราดแล้วก็ค่อยตัดเข้าไปสุวรรณภูมินะครับ มาดูกันว่าเหตุการณ์วันนี้จะมีอะไรมันๆไหม หรือว่าจะมีอะไรน่าตกใจหรือเปล่านะครับ สำหรับวันนี้มาเชลเราก็เป็น r1m นะครับ เมื่อมาชาเปิดเราก็ต้องเปิดตามตามสเต็ปนะฮะ นี่ Fortuner คันนี้ดู ดูดิเขาเบียดอ่ะเอออยู่ๆเขาก็เบียดมาแต่ว่าเท่าที่คุยกับน้องผมอ่ะคิดว่าเขาน่าจะมองไม่เห็นเขาน่าจะมองไม่เห็นจากเสาบีแต่ประเด็นคือเราเข้าใจว่าเขาเบียดเพื่อเขาจะเข้าซ้ายมือแต่ปรากฏว่าไม่เขาไม่ได้เข้าซ้ายมือเขาแค่อยากชิดข้างใน แล้วก็ประเด็นคือ ชิดซ้ายแต่วิ่งเร็วมากสังเกตดูเห็นปะเอออันตรายเหมือนกันนะเนี่ย แล้วก็สำหรับวันนี้นะฮะก็ แก๊ง Ducati Area แล้วนะครับก็มาขับรถเล่นๆชิลๆกันนะครับ เนื่องด้วยเนื่องด้วยหลายๆคนไม่ได้ออกจากบ้านมานานแล้วก็ไม่ได้สตาร์ทเครื่องก็ อยากเอารถมา warm นะฮะแล้วก็ตอนนี้เราก็ถึงสุวรรณภูมิเรียบร้อยแล้ว เวลาที่มันเรามาก็ประมาณบ่ายๆนะประมาณบ่ายบ่ายโมงบ่ายสองประมาณนี้ ฮะ ครบยัง เดี๋ยวขาดแบงค์ แบงค์ไหนวะ อ๋อ เติมน้ำมันอยู่ ฮัลโหล สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ปั๊มปตทที่สุวรรณภูมินะครับ มาดูชาวแก๊งที่มาวันนี้นะฮะ นี่แปดสองหนึ่งครับ พี่สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาดู นี่คันนี้เลยครับ
วิวเลยเสียง
นี่คลัตช์แห้งนะฮะ แปดสองหนึ่งอันนี้เพิ่งมาจากร้านเกรกาลัด ใช่ไหมพี่ โอเค เกียร์เสียงคลัตช์แห้งเป็นเอกลักษณ์จริง นี่แล้วก็มีโช้คหลัง Öhlins นะครับ โช้คหน้าก็ Öhlins ใช่ป่าวะไม่แน่ใจนะ นี่สวยๆทั้งนั้นเลย และนี่ก็เป็นแก๊งแก๊งเจ็ดเก้าหกเจ็ดเก้าหกเรา อันนี้ก็เป็นน้องแบงค์สุดหล่อของเรา คลัตช์แห้งท่อ เอส ซีนะครับ ในแต่งเต็มมีไฟมีไฟสปอตไลท์ด้วยนะ อันนี้ก็เป็นของผมของผมที่ผ่านไปเลยไม่มีอะไร อันนี้ก็เป็นพี่แบงค์ครับ พี่แบงค์ช่องฮาศาสตร์นะครับ สนใจบิ๊กไบค์มือสองที่เป็นฝั่ง Ducati ก็ตามมาติดตามพี่แบงค์ได้เลยครับ นี่พานิกาเล่ครับทอยซีแรงแรงคันนี้แรงแรงจริง อันนี้ก็เป็นน้องหนึ่งครับนี่ โคตรไทเทเนียม ไทเทเนียม เอส ซี นะครับ น้องหนึ่งเฟรมคาร์บอนนะฮะ อันต่อไปก็เป็นนักร้องประจำกลุ่มของเรานั่นเองนะครับบูมเจ็ดเก้าหกนะฮะ นี่นะครับ ต่อไปก็เป็นของจ่าศักดิ์ครับของคุณตำรวจ นี่ แล้วก็ต่อไปก็เป็น r1m นะฮะ แม่งโคตรแรง ท่อ ไอ ซี ตดปุ้งปังปุ้งปังอ่ะ ประมาณนี้ นี่หลักคาร์บอนคาร์บอน แรงจริง แรงจริง คันต่อมาก็เป็น Street Fighter แปดสี่แปด ของน้องกาปูนะครับ นี่แปดสี่แปดครับ คันต่อมาก็เป็น เอ็ม ที ศูนย์เก้า ไม่แน่ใจนะว่าคันนี้หรือเปล่าที่เพิ่งไปจูนมาเมื่อตะกี้นี่เลย เออ เอ็ม ที ศูนย์เก้า นะครับครอบของ ต่อไปก็เป็น ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ นะครับ เสียงลั่นเอาเรื่องเลยนะ ยิงปุกปักปุกปัก คันต่อมาก็เป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู เอส พัน อาร์ อาร์ นะครับ สวยสวยคันนี้สวยมาก ท่อ Akrapovic คาร์บอนทั้งคันนะครับ นี่ มือเบรกก็เป็นของเกลสปีด ประมาณนี้ และนี่ก็เป็นสมาชิกของเราที่มากันในวันนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวเราก็ไปบางแสนกันต่อ
Oh yeah!
ด้วยไหนๆก็มาแล้ว ขี่ใกล้ๆมันก็ไม่ใช่เนาะ ก็เลยต้องไปวนกันหน่อย อุ่นเครื่องกันหน่อย เดี๋ยวน้ำมันบูด เดี๋ยวน้ำมันบูด
Oh yeah!
เออ แต่คันนี้สวย คันแรงกุ้งกิ้งกิ้งมาก นี่ ประมาณนี้ครับเพื่อน เดี๋ยวไว้มาดูว่าจะมีใครมากันอีกนะ